อ่าครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ ผมยังไม่เคยลงคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยน ตัวปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ครับสำหรับเครื่อง พันเจ็ดร้อย ตอนนี้ครับก็ถอดก้อนคลัตช์ออกก่อนครับ นี่ครับถอดออกด้วยการหมุนไปทางขวาครับ ก็จะยากหน่อยครับที่ค่อนข้างจะแน่นนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีเครื่องมือครับ ก็ต้องใช้วิธีการตอกออกครับ ก็ถอด ก้อนคลัตช์ครับแล้วก็ จานคลัตช์แล้วก็เฟืองปั๊มครับ นะครับตัวนี้ครับ เฟืองปั๊มครับ ก็ เฟืองปั๊มก็จะขับ จะขับด้วยด้วยจานคลัตช์ครับ นี่ก็ถอดน็อตออก จะมีน็อตอยู่สองตัวครับ คือ ไอตัวปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ตรงนี้ครับจะมีจุดเสียอยู่สองจุดครับ ก็คือ เฟืองรูดครับแล้วก็โอริงด้านในครับสึกแล้วก็น้ำมันรั่วครับ ก็ถอดออกมาครับแล้วก็ เปลี่ยนตัวใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานครับแล้วก็วิธีการปรับ ให้พวกเราได้ดูกันครับ นี่เป็นตัวใหม่ ก็ การเปลี่ยนครับเปลี่ยนปั๊มครับก็น่าจะเปลี่ยน พร้อมกับในตัวเฟืองปั๊มด้วยครับเพราะว่า จะทำให้อายุการใช้งานก็จะยาวนานขึ้นนะครับ บางที เฟืองปั๊มตัวเดิมครับก็จะมีการสึก ก็จะทำให้ มีผลทำให้ เฟือง ของชุดปั๊มตัวใหม่ครับ ก็จะ ทำให้อายุการใช้งานอาจจะสั้นลงครับ ถ้าใหม่ทั้งคู่ก็จะทำให้ ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับและอายุการใช้งานก็จะยาวนานขึ้น นี่ครับเป็นปั๊ม น้ำมันของเครื่อง พันเจ็ดร้อย ก็จะลักษณะนี้ครับ แต่ว่าของ สามพันแปดร้อย ของ ห้าพันสองร้อย ก็จะอีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าหลักการทำงานก็จะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นแกนปรับเป็นแกนล็อกเฟืองตัวในครับแล้วก็ตัวเป็นตัวปรับไปในตัวด้วยครับ แต่ผมดูแล้วครับปรับยังไงก็เหมือนเดิมครับ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ นี่ครับก็จะเหมือนกับเป็นลูกเบี้ยวครับ ก็เป็นการปรับเพื่อให้เฟืองตัวในครับขยับ ขยับไปมาไปมาครับ นี่ครับ นี่ครับก็หมุนมาทางซ้ายครับก็จะ ออกน้อยครับแล้วก็หมุนไปทางขวาก็จะออกมาก แต่ว่าผมหมุนยังไงมันก็ออกเหมือนเดิมครับ นี่ครับหมุนมาทางซ้ายแบบนี้ครับ ออกน้อยครับออกมากหมุนไปทางขวา นี่ครับจะขยับแบบนี้ครับ ขยับเข้าขยับออกครับขยับไปมาไปมาซ้ายขวาเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาเฟืองตัวในมาดูครับ นะครับก็นี่ครับโอลิงตัวนี้ครับที่สึกและเสียครับ หาหาใส่ลำบากครับเพราะว่าหาหาพอดีไม่ได้เลยครับผมหามา แล้วก็ยังหาไม่ได้ครับ นี่ครับตัวที่เปลี่ยนเขาใส่ตรงนี้ก็เป็นตัวใหญ่เกินครับใส่เข้าไม่ได้ครับ นี่ครับมันจะมีรอยบากอยู่ครับนี่ครับ ถ้าเราปรับไปทางขวาครับให้ เฟืองเลื่อน เลื่อนออกมาครับ ก็รอยบากก็จะรับน้ำมันได้มากขึ้นนะครับ นี่ครับกล้องไม่โฟกัสนี่ครับจะมีรอยบากอยู่ครับ รอยบากก็จะตรงรูน้ำมันมากขึ้นครับถ้าเราปรับ ผมดูแล้วขยับนิดเดียวครับก็ไม่น่าจะมีผลอะไรครับ ก็น้ำมันก็ยังออกเหมือนเดิมครับ ท่อด้านล่างก็จะเป็นท่อเข้าครับด้านบนก็จะเป็นท่อออก เนี่ยครับขยับเพื่อให้ตัวรอยบากตรงนี้ครับรับน้ำมัน รับน้ำมันได้มากขึ้นครับ แล้วก็จะดันน้ำมันขึ้น ข้างบนครับ ก็ผมเคยเคยทำรอยบากตรงนี้ครับให้ลึกขึ้นครับเพื่อจะรับน้ำมันได้มากขึ้นครับ ก็ถือว่าใช้ได้ผลดีระดับหนึ่งครับ นี่ครับก็จะขยับไปมาไปมาแบบนี้ครับสำหรับเราปรับครับ พอรอยบากหมุนไปด้านล่างครับ ก็จะ รับน้ำมันจากท่อขึ้นจากถังมาครับแล้วก็จะดันขึ้นท่อข้างบนครับ หลักการทำงานก็อยู่ประมาณนี้ครับ สำหรับปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ โดย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับปรับแบบนี้ครับ ก็อธิบายให้ รู้กันครับว่าหลักการทำงานเป็นแบบไหนครับบางที ถ้า เฟืองอะไรมันดีอยู่ครับอาจจะค้นหาโอลิงที่มันพอดีได้ครับ เราก็ สามารถที่จะซ่อมได้ครับ แต่ราคาก็ไม่แพงนะครับน่าจะประมาณห้าหกสิบบาทแค่นั้นเองก็ไม่ไม่แพงครับ นี่ครับทางดีก็ต้องเปลี่ยนทั้งสองตัวครับพร้อมกันครับ ตัวเดิมก็จะ อาจจะสึกไปบ้างครับ ใส่ตัวใหม่ดีกว่าครับรวมกันก็น่าจะประมาณบางบางร้านน่าจะไม่ถึงร้อยครับ ทั้งสองตัว ก็ ตามด้วยเฟืองครับก็ ทาจาระบีหน่อยก็ได้ครับ การหมุน รอบค่อนข้างจะจัดพอสมควรนะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหากันพอสมควรครับสำหรับเครื่อง เลื่อยยนต์แบบทั่วไปครับเครื่องพันเจ็ด มีปัญหาในเรื่องของน้ำมันเลี้ยงโซ่ครับ หลายคนก็ใช้วิธีการ แบบ ใช้รถลาดจากข้างนอกครับซึ่งมันค่อนข้างจะ ช่วยได้ไม่มากครับเดี๋ยวก็แห้งครับไม่เหมือนกับที่ออกจากปั๊มมาครับที่ออกอยู่ตลอดเวลาครับ เนี่ยครับก็ต้องต้องทำให้แน่นนะครับถ้าถ้าเรายังอาจจะลองโดยที่ไม่ยังไม่ไม่ใส่โซ่กับบาร์ครับ ต้องล็อกให้แน่นพอบางทีถ้าเราล็อกไม่แน่นนะครับก็จะหลุดออกมาครับถ้าเราติดเครื่องในลักษณะ ที่ยังไม่ได้ใส่บาร์กับโซ่ครับ ถ้าหลุดออกมาครับก็ ก้อนคลัตช์ก็จะแยกกันหมดครับ แตกออก เห็นว่าประกอบใหม่อีกก็ยากอีกครับ นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันเลยครับ ก็ย้ำอีกทีครับต้องทำให้ก้อนคลัตช์ให้แน่นนะครับ ถ้าเรา ลองลักษณะนี้ครับ ถ้าเราล็อกไม่แน่นครับจะทำให้ ก้อนคลัตช์หลุดออกมาได้ครับ อ่าครับก็ ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาครับสำหรับ ปั๊ม ชุดปั๊มตัวใหม่ครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ